จุดเด่นของเราคือน้ำเกรวี่น้ำเกรวี่เชฟชาวเยอรมันเนี่ยแกเป็นคนสอนสูตรให้พี่ซึ่งเอาสูตรของเยอรมันกับสูตรของไทยเนี่ยมา
ครับ
adapt กันทำให้ลงตัวมาเป็นสเต็กนี่ได้ เนื้อที่หมักเนี่ยเราใช้น้ำมันมะกอกเวลาหั่นออกมาเป็นชิ้นสเต็กเนี่ยโอ้โหมันจะจุยซี่มันจะแบบนุ่ม
ปัจจุบันการเปิดธุรกิจร้านสเต็กเป็นธุรกิจที่มาแรงและก็อยู่ในความสนใจของคนรุ่นใหม่ครับที่อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองแต่หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นธุรกิจยังไงครับวันนี้ออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพผมจะพามาพบกับแฟรนไชส์สเต็กเจ้าดังที่มีจุดเด่นทางด้านของน้ำซอสครับเหมือนเป็นการยกน้ำซอสจากประเทศเยอรมันมาให้ทุกคนได้ชิมในประเทศไทยนะครับที่สำคัญครับมีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลายวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจครับ ผมยืนอยู่กับคุณยุมลรัตน์คำเหลานะครับหรือพี่มัดซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจสเต็กขั้นเทพสวัสดีครับพี่มัดครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มัดโยถามนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเป็นสเต็กขั้นเทพ
สเต็กขั้นเทพนี่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยใส่ใจลูกค้าทำอาหารเป็นจานต่อจานแล้วก็อาหารของร้านเราเนี่ยจะมาจากฟาร์มปิดแล้วผักก็จะเป็นผักออร์แกนิก
ครับ
แล้วก็เราเรียนสูตรมาจากเชฟชาวเยอรมันค่ะ ใช่
จุดเริ่มต้นมาได้ยังไงฮะ
จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยคือพี่เนี่ยทำงานชิปปิ้งมาก่อนพี่จะเคลียร์เรื่องผักสดผลไม้เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งจะเป็นเจ้าแรกๆเนี่ยส่งให้ตามโรงแรมต่างๆทั่วกรุงเทพเลย
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง Golden Plate เนี่ยติดต่อมาว่าอยากได้ปลาแซลมอนที่จะไปลงที่
ครับ
Golden Plate พี่ก็เลยว่ามาเสนอเขาแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของ Golden Plate ทุกสาขา
ครับ แล้วทำไมสเต็กขั้นเทพถึงต่อยอดมาเป็นแฟรนไชส์ได้ครับ
เริ่มมาจากการที่เราเนี่ยทำสเต็กให้ Golden Plate เนี่ยจะหั่นเป็นชิ้นๆๆๆมันจะมีส่วนหัวส่วนหางเหลือมาเราก็จะไปบริจาคที่สถานธรรมมั่งอะไรบ้างแล้วส่วนหางเนี่ยเรามาดูว่า
ครับ
เราก็น่าจะแล่มาเป็นชิ้นสเต็กได้ฮะเราก็ลองแล่ดูพอแล่ดูเสร็จเนี่ยโจทย์แรกมาแล้วเราอยากเปิดร้านสเต็กตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานสเต็กอยู่แล้ว
ครับ
โจทย์2คือน้ำเกรวี่น้ำสลัดทุกอย่างเราต้องทำเองหมดทุกอย่างซึ่งเชฟของพี่เนี่ยเป็นชาวเยอรมันเนี่ยแกก็จะมาสอนสูตรให้พอสอนสูตรให้เสร็จแล้วโจทย์3คือเราจะขายที่ไหน
อืม
วัตถุดิบเราทุกอย่างพร้อมแล้วรถแล้วก็มีอะไรก็มีตลาดตอนแรกเรายังไม่เปิดร้านเราไปลองตลาดนัดเลยซึ่งมันตลาดปัฐวิกรณ์ไปลองอยู่ได้สักพักหนึ่งผลตอบรับดีมากขายดีด้วยพอเสร็จแล้วก็มีคนมาเขาก็มาทานกันเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าพี่มาลำบากจังเลยพี่มีสาขาไหมอะไรไหมบอกไม่มีค่ะเพราะว่าเราขายกันเองหรือเพราะว่าไม่มีบุคลากรที่จะต้องไปหาสาขาอะไรพวกนี้เขาบอกว่าแล้วทำไมพี่ไม่ทำแฟรนไชส์ล่ะเราก็งงแฟรนไชส์คืออะไร
ครับ ไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักเราก็งงแฟรนไชส์คืออะไรพอนั้นเสร็จสับเพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยกรมพัฒนาธุรกิจกระทรวงพาณิชย์เขาเปิดแฟรนไชส์ไปลองศึกษาดูไหมก็ไปเรียนมาก็ไปศึกษามาก็ต่อยอดธุรกิจมาได้ถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ จากเริ่มต้นมาถึงตอนนี้กี่ปีแล้วฮะ
ถ้าไม่รวมที่ตลาดด้วยประมาณ12 ปี
12 ปีมีกี่สาขาแล้วครับ
ใช่ มี27 สาขาแล้วค่ะ
พี่มัดจุดเด่นของสเต็กขั้นเทพคืออะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
จุดเด่นของเราคือน้ำเกรวี่น้ำเกรวี่เชฟชาวเยอรมันเนี่ยแกเป็นคนสอนสูตรให้พี่ซึ่งเอาสูตรของเยอรมันกับสูตรของไทยเนี่ยมา
ครับ
adapt กันทำให้ลงตัวมันเป็นสเต็กนี้ได้
ครับ
ตัวเนื้อที่หมักเนี่ยเราใช้น้ำมันมะกอกซึ่งน้ำมันมะกอกเนี่ยพอเวลาหมักเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาหั่นออกมาเป็นชิ้นสเต็กเนี่ยโอ้โหมันจะจุยซี่มันจะแบบนุ่ม
อันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยเมนูขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมนูขายดีมีอะไรบ้างครับ
เมนูขายดีแล้วแต่ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมาเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนเขาชอบทานสเต็กบางคนก็ชอบทานปักโขมบางคนก็ดิ่งไปเลยไม่ต้องดูเมนูขอ pork chop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยนะครับเขาต้องเรียนกี่วันครับพี่มัด
เรียน3วันค่ะเป็นปฏิบัติการแบบเริ่มดูวัตถุดิบเลยเนี่ย1ชั่วโมงเต็มๆเลยอยู่ในห้องครัวเนี่ย1ชั่วโมงเต็มๆเลยสอนเมนูสเต็กค่ะเพราะว่าสเต็กเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราจะเป็นแบบแช่แข็งเป็น
ครับ
freeze ที่เราทำสำเร็จรูปไปแล้วเราก็จะสอนวิธีการก่อนที่จะนำมาออกจากห้องแช่แข็งเนี่ยเอาออกมาเนี่ยเราเตรียมยังไงในการที่จะเสิร์ฟกับลูกค้าเพราะอย่างนั้นถ้าเผื่อเอาไปจุ่มลงน้ำเลยให้มันละลายเลยเนี่ยคุณภาพจะหายหมดแล้วก็เนื้อเนี่ยจะด้านมันจะไม่ได้เลย
ครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่สนใจติดตามรับชมอยู่ตอนนี้อยากจะลงทุนรูปแบบลงทุนมีกี่รูปแบบฮะ
ของเรามีทั้งหมด3รูปแบบค่ะ
ครับ
จะเป็น kiosk สำหรับ street food ค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ 48,888 บาท
ครับ
ค่ะอยากไปอยู่ในห้างก็เป็นแบบ community mall ก็อยู่ที่ 88,888 บาทหรือว่าอยากจะเป็นร้านใหญ่ๆก็คือร้านตรงนี้เลยก็คือ 1,500,000 บาท
ระยะเวลาคืนทุนนานไหมฮะ
ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยจะบอกตรงว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนจะบอกว่าวันนั้นคืนทุนอีกกี่เดือนกี่เดือนคืนทุนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่มันอยู่ที่สถานที่ทำเลถ้าสถานที่ทำเลคุณไม่ดีบอกไป6เดือนคืนทุนมันก็ไม่ได้มันอยู่ที่สถานที่ทำเลจุดคุ้มทุน
ครับ ครับอย่างสเต็กขั้นเทพควรอยู่ที่ทำเลตรงไหนดีฮะ
ตลาดนัดแล้วก็โรงเรียนเขตชุมชนหมู่บ้านอะไรพวกนี้ค่ะได้หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญคือหน้าเซเว่นอะไรพวกนี้ได้เลยค่ะ
อยากให้พี่มัดแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเขาควรเริ่มต้นยังไงดี
ขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องค้นพบตัวเองให้เจอว่าตัวเราเนี่ยต้องการแบบไหนไม่ใช่ว่าอยู่มีตังค์อยากจะทำแบบเนี้ยเห็นทำตามเทรนไม่ได้ถ้าอยู่มาทำตามเทรนว่าวันเนี้ยเทรนนี้สเต็กขายดีฉันอยากจะเปิดร้านสเต็กเนี่ยก็มีเงินแต่ทำอะไรไม่เป็นก็ไม่ได้ค่ะต้องอยู่ที่ใจเราแล้วก็ใจเราว่าเรารักในการบริการเรารักในการที่ทำอาหารจริงแท้แค่ไหนค่ะ
ครับ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่พี่มัดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มัดมากๆนะครับ การเริ่มต้นธุรกิจไม่ใช่แค่เงินทุนเท่านั้นที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่การเริ่มต้นที่แท้จริงก็คือการเริ่มต้นจากตัวเราครับ เราต้องสำรวจและค้นหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไร เมื่อเราชอบและอยากทำนะครับ เราก็จะมี passion ในการทำธุรกิจนั้น และก็จะอยู่กับธุรกิจได้นานด้วยนะครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์สเต็กขั้นเทพหรือแฟรนไชส์อื่นๆ วันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยครับ เพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้ คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับท่านใดที่กำลังมี plan อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับอยากจะลงทุนแฟรนไชส์นะฮะสามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม